สวัสดีครับ ผมพีทถาปัตย์ปีหนึ่งครับ
ฮัทสถาปัตย์ปีหนึ่งครับ
ผู้ถาปัตย์ปีหนึ่งครับ
ตินถาปัตย์ปีหนึ่งครับ
ผมว่าดีครับ เพราะมันจะได้แบบหลากหลายที่ครับ เพราะเวลาเข้ามาบางทีมันต้องเฉพาะจุดครับ
ผมว่าดีในส่วนของการแยกขวด แล้วก็ฝาหรืออะไรพวกนี้ครับ
ผมอยากให้มีบางทีน่าจะแบบตามโรงอาหารไม่ก็แบบตามหน้าคณะต่างๆอะครับ
ก็มีไว้ตามตึกคณะครับ แบบตามชั้นที่แบบสูงมากหรือไม่ก็ต่ำมากๆ จะได้ไม่ต้องลงไปแบบเตี้ยสุดสูงสุดอะไรอย่างเงี้ย
บ่อยครับ เพราะบางทีเราไม่ได้ซื้ออย่างเดียวครับ บางทีเราก็กดได้เราก็กดครับ
ก็กดบ่อยครับ บางวันก็พกขวดน้ำมากดที่มอ
สวัสดีค่ะ ชื่อฝ้ายค่ะ อยู่เด็กค่ะ ก็รู้สึกว่าจุดบริการตู้น้ำดื่มในมอมีค่อนข้างน้อยค่ะ เวลาเล่นกีฬาตอนเย็นอย่างเงี้ยค่ะ ตึกส่วนใหญ่ก็จะปิดหมดแล้ว แล้วก็ หาน้ำดื่มค่อนข้างยาก ถ้าไม่ได้เตรียมมาเองก็ หาซื้อยากมากค่ะ ก็อยากให้มีกระจายทั่วมอเลยค่ะ เพราะว่ามันจะได้คนจะได้ไม่ไปกระจุกเอาน้ำกันอยู่ที่ที่เดียวค่ะ แต่ว่าก็อยากให้ระวังในส่วนของเรื่องไฟฟ้าลัดวงจร หรือว่ากระแสไฟรั่วนิดนึงค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นพื้นที่ของมหาลัยคนอาจจะไม่ได้ระวังในส่วนนี้สักเท่าไหร่
สวัสดีค่ะ ชื่อตินนะคะ มาจากคณะโบราณคดีค่ะ คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ เพราะรู้สึกว่าแบบเด็กมหาลัยอะค่ะซื้อน้ำเยอะแล้วในการซื้อน้ำอะค่ะแต่ละทีค่ะบางทีมันก็แพงไปหน่อยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าบางคนจะชอบมีขวดน้ำแล้วก็มีแก้วน้ำอะไรเงี้ยคือเป็นสิ่งที่ดีถ้ามีให้เติมได้ตลอดค่ะ อยากให้มีบริเวณสนามบาสตรงนี้ค่ะ หรือไม่ก็แบบว่าแถวๆลานอาจารย์ศิลป์ค่ะเพราะว่าคนจะอยู่เยอะประมาณนี้ค่ะ มีแค่ชั้น2ค่ะ แต่ว่าชั้น3 4จะไม่มีค่ะ ก็เลยถ้ามีเพิ่มก็น่าจะเป็นส่วนที่ดี